สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาแนะนำวิธีการปริ้นใบงานจาก Liveworksheets ที่ให้คะแนนแล้วค่ะ ให้คุณครูเข้าไปที่ Google ค่ะ พิมพ์คำว่า Liveworksheets เสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าไปที่คำว่า liveworksheet.com ค่ะ จากนั้นไปที่ Account ของตัวเองค่ะ ไปที่ Notification ก็คือการแจ้งเตือน คุณครูก็เลือกใบงานที่คุณครูต้องการจะปริ้นขึ้นมาค่ะ สมมุติเลือกใบนี้นะคะ วิธีการก็คือให้คุณครูคลิกขวาไปที่ใบงานค่ะ คุณครูจะเจอคำว่า print แต่ถ้าคุณครูไม่คลิกขวา คุณครูสามารถที่จะกด Ctrl P ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นหน้านี้ให้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นให้คุณครูมาที่ตรงนี้ค่ะ Printer บางเครื่องก็จะถามว่าจะเซฟเป็น PDF ไหม หรือว่าคุณครูก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ ถ้าคุณครูอยากจะปริ้นนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องปริ้นของตัวเองค่ะ ให้คุณครูตรวจสอบดูก่อนว่าใบงานที่ต้องการปริ้นมีกี่หน้านะคะ ถ้าอยากปริ้นแค่หน้าเดียวก็คุณครูสามารถที่จะมากำหนดค่าตรงนี้ค่ะ เลือกไปที่เพจนะคะ สมมติเลือกไว้ที่1หน้านะคะ ก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ เลื่อนดูได้แล้วค่ะ1หน้า จากนั้นคุณครูก็ไปที่การตั้งค่าก่อนนะคะ ไปที่ more setting ตรงการตั้งค่าตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะตรงนี้ต้องติ๊กทั้ง2ตัวนะคะ ถ้าไม่ติ๊กเนี่ยบางครั้งใบงานที่มี background ข้างหลังจะไม่ขึ้นให้ เพราะฉะนั้นให้คุณครูทำการเลือกนะคะ ติ๊กทั้ง2ตัวนะคะ ให้ขึ้น background นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดไปที่ print ได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากเซฟสำเนาไว้นะคะ ก็ให้คุณครูไปที่ print ค่ะ แล้วไปเลือกคำว่า save PDF นะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่า save ค่ะ ในส่วนตรงนี้คุณครูก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเก็บไว้ที่ Desktop หรือว่าจะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นก็กดที่ Save ได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ก็ลองเปิดเข้าไปดูค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณครูหาไฟล์ PDF ไม่เจอนะคะ คุณครูลองเข้าไปที่ This PC นะคะ แล้วไปคำว่าดาวน์โหลดค่ะ ก็จะไปเจอนะคะ PDF ที่เราดาวน์โหลดเก็บไว้มาเมื่อกี้นี้ค่ะ จากนั้นคุณครูสามารถที่จะกด Ctrl P นะคะ เพื่อที่จะทำการปริ้นใบงานของน้องๆออกมาค่ะ เข้าไปเลือกเครื่องปริ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็ไปที่คำว่า print ค่ะ คุณครูก็จะได้ใบงานของน้องๆมาเก็บไว้ค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ